สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มกับโจพามาที่วัดกิ่งแก้วนะคะ ที่เห็นในภาพนี่ก็คือพระพุทธรูปนะคะ ซึ่งเป็นพระประธานประจำวัด ซึ่งมีซึ่งเป็นพระปางมารวิชัยนะคะ แล้วก็มีรูปเหมือนของหลวงปู่เผือกนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในอุโบสถของวัดกิ่งแก้ว ซึ่งมีชื่อเดิมว่าวัดข้างหนองกิ่งไม้ค่ะ หรือวัดกิ่งไผ่นะคะ วัดนี้นะคะสร้างขึ้นเมื่อสมัยของรัชกาลที่ห้านะคะ ตรงกับช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ก็มีความสวยงามมากๆเลย โดยเฉพาะจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ที่พระอุโบสถนะคะ อยากให้เพื่อนๆไปชมมากๆเลย เพราะว่าเป็นการบอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติตลอดจนเหตุการณ์สำคัญของท้องถิ่นด้วยนะคะ และต้องบอกว่าจิตรกรรมของวัดกิ่งแก้วเนี่ยนะคะ ก็คือจิตรกรรมที่เรานำไปเป็นคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ สังเกตนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในพระอุโบสถเนาะ แล้วก็เราถ่ายตั้งแต่ตัวพระประธานแล้วก็วนซ้ายมาค่ะ เพื่อให้ชมจิตรกรรมฝาผนังโดยรอบนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากๆเลย แล้วก็มีความเก่าแก่มากๆเลยค่ะก็ที่วัดนี้นะคะ ตอนที่เราไปนะคะ ก็มีคนมาสักการะพอประมาณนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแปลกตามากเลยก็คือมีหมูป่าอยู่ในวัดด้วยนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือวัดกิ่งแก้วนะคะ อย่าลืมไปชมกันนะคะ แล้วก็ไปสักการะกันได้ค่ะ อยู่ที่สมุทรปราการนี้เองค่ะ